นั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ท่าเรือและเมืองท่า จะเต็มไปด้วยชาวต่างชาติมากมาย เช่น อินเดีย จีน เนเธอร์แลนด์ อังกฤษ และโปรตุเกส การค้าขายกับต่างประเทศทำให้ไทยได้เป็นศูนย์กลางทางการค้าที่ยิ่งใหญ่แห่งหนึ่ง ด้วยพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ในช่วงเวลานั้น ประเทศไทยได้รับการยกย่องว่ามีความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจและการศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ทรงนำรายได้เข้าสู่ท้องพระคลังมาตั้งแต่ก่อนขึ้นครองราชย์ ครั้นเมื่อเสวยราชย์แล้ว ก็ทรงสร้างความเป็นปึกแผ่นทางเศรษฐกิจ ด้วยการทำการค้ากับต่างประเทศ ประหยัดค่าใช้จ่าย วางระบบภาษีใหม่ เพื่อเพิ่มพูนรายได้ให้แผ่นดิน พระปรีชาชาญทางการค้าของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ดังพระราชสมัญญานามว่า กษัตริย์นักค้า อีกทั้งสายพระเนตรอันยาวไกลในการสะสมเงินตราไว้ในพระคลังหลวง ส่งผลดีต่อประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์ ในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจและวิกฤตการณ์บ้านเมือง